พ่อแม่ของหนูก็ทำ อาชีพเกษตรกร กรีดยาง แทงปาล์มอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงโควิดค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กรีด ฝนก็ตกค่ะ รายได้ก็ลดลงค่ะ ทางศุภนิมิตก็เลือกให้หนูค่ะ ไก่ประมาณสิบตัว แล้วก็ข้าวสารสามกระสอบค่ะ
ตื่นตื่นตันจากว่าครอบครัวมีลูกมากใช่ไหม เราต้องมีการใช้จ่ายมากแต่โทษส่วนตรงนี้ ศุภนิมิตมาช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับครอบครัวนี้ เราได้มาปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรกันแล่งกับลูกว่าเราอยู่กันหลายๆคนเราต้องช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่าย มีอะไรที่เรากินได้เราต้องช่วยกันปลูกช่วยกันทำกล้วยไร มันอ้อยไรเราก็จะช่วยทำกันทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ประทับใจมากค่ะตรงนี้ พ่อข้อประคุณผู้ประการะก้องลูกก้องปานานัดทุกคนนะเป็นบุญจังเสียเดี๋ยวครอบครัวนี้เดี๋ยวมูลนิธิได้สนับสนุนได้ดูแลมาตลอด
ก็ศุภนิมิตได้สนับสนุนเรามาตั้งแต่หกปีที่ผ่านมา ก็กระทบกันเยอะเพราะว่าการทำงานอะไรนะมันไม่ค่อยมีงานทำกัน แต่ของเรามันพอได้มี อาหารการกินอยู่ในในบ้านแล้ว ครับในครอบครัวแล้วก็มันกระทบน้อยลง
แล้วทางมูลนิธิก็ช่วยสนับสนุน สนับสนุนตัวนี้เป็นเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักค่ะ อย่างเช่นพวกแกลบดิบ พวกแกลบดำ พวกมูลสัตว์นะคะ อยากจะ ขอเป็นตัวแทน ผู้ปกครอง ทุกคนเลยนะคะว่าฝากขอบคุณผู้อุปการะค่ะที่ว่าท่านได้ นึกถึง คนที่ด้อยโอกาสและให้โอกาสให้กลุ่มได้มีวันนี้นะคะ